สวัสดีจ้พี่น้องจะพบกันในเช้าวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนะคะหลังจากที่ออรลอนโนลาซามิกลับไปแล้วนะเช้าวันนี้คุเรโบรทําเกริร์หรือว่าอาหารเช้าเหมือนทุกๆวันที่เขาทานะเนี่ยคือเราจะทานผลไม้พวกบวลูเบอร์รี่พวกเบอร์รี่ต่างๆที่คุเรโบรเขาทานะเป็นเกริร์หรืออาหารเช้านะเพราะว่าหอมจะต้องทานยาความดันทุกเช้านะ,ะวันนี้มีนัดนวดสอง ท่านคะ่ะมีคุณป้าเชตินแล้วก็คุณมาดีเลนเพื่อนบ้านที่น่ารักที่สุดคะ่ะอีกสิบห้านาทีท่านมานะคะก็เป็นเออน้ําหอมจ้ะเดีห้องนวดก็จะเป็นห้องส่วนตัวมากๆเลยนะคะแต่ถ้าเวลามีนัดนวดลูกค้า คุเรมโบ่จะไม่อยู่ที่บ้านถ้าอยู่ที่บ้านก็จะต้องอยู่ด้านบนหรือว่าอยู่ในส่วนตัวนะนี่ก็คือเป็นห้องที่ลูกหลานนั่งทานข้าวกันนะเวลามีนวดหอมก็จะดึงผ้าพวกนี้มาปิดคุเรมโบ่ก็จะอยู่แบบเกรงใจไม่เปิดทีว,ทวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นส่วนตัวจ้ะตอนนี้ลูกชายก็ยังไปดูเตาถ่านเขาอยู่วนๆอยู่กับเตาถ่าน cô lên và... à, bộ toàn rắp lúc khá hay Vỏ sức cút thẹn có đèn. Hả? Tu hút Vỏ quá Dạ, thật Vỏ quá ba lần dạ Dạ

บอหนาฟามินอวีแอตาอวีวีสปอราอีฟิเชคนละวอชกูดเพราะกะอ่ะเพราะซะอ๋อหยอหยอคอมยันปะคนละหาเชตินหะแทกเดนหนาออกโซดูพรกะกะอ๋อพรากะวอชกูดเดะคนละ <laughs> Så fin, tack. Börja, tomater. Ja. Då ska ja. du plocka ja. bort dem? Plocka den eller? De, de ska oh. du ta bort. Ja. För det är tjuvskott mm. och de tar jättemycket kraft av dem. Mm. Så plocka alla de ja. så blir dina tomater större. Denna. Tack. Och så ska tack. du då ta mm. bort bladen nerifrån. Ja, så tack så du mycket. Bra. Ja. <laughs> alltså det, det sa de till mig när jag gjorde. Mm. Ser här du har. Tack så <laughs> Denna... Ja, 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 Vinduvor. ja, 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 ออกทักทักเด่นหน้ากรึ่นกรึนนะวินโดโาาูโหอ่าดพารีนได้ไหมอ่ะอย่าท<ะ> <laughs> ักสวีเกะคุณป้าบอกว่าเป็นคนมือเย็นมือเขียวย่าพอพีก้าเฮ่อพอพีก้าเนี่ยเย่าชิดอย่าพี่กวนพอพีก้าดุมเบย์ย่าเดนน้าชิลีย,ะย,ะยะ่าเดนน้าอูดเกรด เดชิลีไทยไทยไทยชิล huh? eh? yeah. ีออืมแต่ข้ามาอินเตอร์โซมิเกอรบราฮิตาลิตตมิซิเดยย่อขานแอตตาบลอดฮะหลอกกระหมอดยะหลอกกระหมอดอิไทยแรนดอมแอดดมรอกะชิลีบลอดยเดดเยติกอดมันเลยวเดนส์ n นอินเตอร์สต s มาวอลลิชสลัดเชตินคนละห้ e เบยานกรุกะปะวีพกะสลัดยะเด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 ะกะเดะเดะเเะดะดะะเดะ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 ะเดะเดะดเดะะเดะเดะเดะดะเะดะด ย่อฮอร์เพล็กกาทูทีก้องไะอีโออ๋ออดูดูคานพล็กกาอาดอมดูวินเชตินเดฟิกเอ่วอดวอดดูสกาเอ่ลอกาครีดูอะไรนะเดี๋ยววอสกูดอ่ะพล็กกาเดียวเยววอสกูดเดียวสกาพล็กกาดูสมดูวินดูดูพล็กกาสมดูวิน

ออฟิล์มมาเลสเอาไว้ถ่ายถ่ายคลิปเพราะว่าเดนน่าออกซ่ป่ะเอ็นเยสบอลทูปทแท็ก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 ว่าชุดกาอาตุนคิลเลเข้ามาแฮมซาโพเชตินเดนนาเชตินเกายอ๋อว่นตาลิตเตคิดเลยว่นตาลิตเต แดนนตตินอ hey. ja huh? ah, e ah, e so, ah. ืมเชตตนรู้นะว่าเราทำคลิปอยู่จ้ะเพราะว่าเธอดู u t u b e อยู่นะคะอยาูแต่ใครไรเดี๋ยวสู่ฮเตตนแดนอะบอชกูดอุไรโยโย่คมเจะทำมิกแกอ่ะโซอ่ะมิกชูดเอ่อดนน่าอฟ ไหนยู่ยู่ยู่ยังมั่วซี้แม่ตัดีน่าเลยเพราะว่าผมบอกว่าเดี๋ยวมันเน่ามันเสียมันเยอะแล้วก็มาแฮมตะเลิกเลิกอ๋อกุนเลิกมาเอาหอมค่ะคิเลคิเล่ not become chocolate กุ้นเลิกเชตินอิวยูเด่น ว่าเชิญกูดิ m สว y d รนะอิ a จ้น n ซฟเดมว a เตอร์ละอุ่นเดะเยเลซนเาวินหลอกกมอดม็ดดิะยเซร์เรี่พ่อกะเข้ามาเก็บเซอร์รลี่เยตะรอข้าก่อนเก็บไปให้คุณป้าอิงลิศ คุณไปอินดบอกว่าเอาไปฝากคุณเชตินด้วยเดีเ๋ยวเวียดอินเตอร์เซนเตอรี่แอนแลริปสติกเดดมกอดเยอะเยอะซบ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 เซกิตเยอะเยอะพอแล้วพอแล้วท yeah, I mean, ักส ah, ่นสิ่งท็กท็กท็กแคววัชกูดเอ็กเกรดเลยกินดวแกรดเลยแย่มัแท้เกรดเลยท่านคนนีาร Det kanske bara inget var. Varsågod! Oh. Mm. Alltså som jag ska ha dem i sådana bitar. Ja! Yeah. Och sen in med dem i en burk. Mm. Och sen tar man vad man behöver. Åh, oh, tack så mycket! Jättebra! Vissa ska ja. göra. Ja, det får du göra. Tack så, så mycket! Det. Tack. Ja, det är jag som tackar. Det <laughs> var värt oh. att ta lite chokladkärnor. Åh, vilken bra Mm, kan hitta. Vill du ha lite potatis? <laughs> potatis? Nej, det kan jag nej, det kan inte ta. Inte? Ja, om nej. du vill. Nej. Denna. <laughs> kan man inte gifta sig och ja. <laughs> ja, Alltså det blir ju överallt ju. Ja. Mm. Att jag kan. Tack så mycket. Sopret och potatis. Och jordärtskockor. Ja. Mm, denna. ก็ก e ายู ite, okay. uh ่ใโซนอุ่มแตเม่อ้ r เหนือฟ้าเ o อกลายส้นส s t นเมื่อ e มื่ t แต่ก่อมันจะทบทวนเด้นะเชตินเดรสแบเข้ามาให้แต่เด็กนะคุณคุณเชตินบอกว่าแบบไม่ไม่รู้จักเลินแบนเด็กนะคนนะดมตูระ h e กอินเดียสามมา o ูเก đến năm 2020, ta vay được để cầm Det y tế tốt nhất. Tôi có thể chiết áp, nhưng tôi có För em mà, so, so, đây là 12 sút, 12 sút, 12. Có thể là, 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 có thể có thể là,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  có thể Jättenyttigt, mycket nyttigt. Åh vad kul. Jag trodde inte man kunde äta det. Man måste vara försiktig. Vad ser man? Surt. Lite bett. Lite bett, inte så gott. Lite bett och lite surt. Inte sött. เฮ้ยยาหออุดลาดได้เแบะโอเคเดชเบะเดนน่ะยาหออุดลาดทุกที่โอ้ยาดมเย็ดยายาดมเย็ดตะม้งไงกานเขยเอ็ดหุ่นลาสติเกนทอหันโอมเย็ดแต่บรอเดนเน็กเน็กครูสูยะอุ้มแม่ปลาค่ะยาค่ะเป็นมีวีมิสิต ทักเข้ามาแฮนด์สปาห์อย่าแน่นอนอย่าเข้าหมู่แฟลกก่อนยไปเยาไปไนันโย่ดูสว่าสุดวิเวทจะได้มแค่ดูสกรีว่ามิเดียรันเลยอยากได้แค่ยูร่าอยากแคสกีว่าโดนอีนันอยากแค่อิงกี้มหม่ ยายาขันอังกฤษออกโซวารูลิคอมมาฟิกาคาเฟ่ฮูนสกาบิยูดาคาเฟ่ออกโซมันหย่อหอยเงียดทีดอังกฤษยาอดี๋ยแล้วคือใจเราเป็นคูมะแขกแทจ้ะเราหาเลไลมีนานิคลนนอสตส์อุอ้าวนิคแลเที่รูนิคนอ้าลืมกุญแจเดี๋ยวเชื่อฟัซีกติดยืด ยันปะปะเปิดนยังไหมไม่ออกจากเออบอกว่าไปด้วยท่านบอกว่าไปได้เชอ่อฟิสิกติดทักแวนให้ดูทักสวิกเก้ให้ดูหยาทักให้ดูเนตเนตะกองเล็กขนาดแดนอ็อกโซทำเงินหล่นไว้หนึ่งร้อย หอมเอามาคืนบอกไม่เอาเอาไว้บวกคราวหน้าชั่วโมงหนึ่งสี่ร้อยโคนนะคะหนึ่งพันสามร้อยหกสิบาทต่อชั่วโมงอันนี้ลูกค้าตั้งให้เองนะคะพรุ่งนี้มาดิเลนจะมานวดคนนี้ให้ห้าร้อยทุกครั้งเลยค่ะแล้วก็อีกร้อยหนึ่งนี่คราวหน้าเราก็คิดแค่สามร้อยโคนจะเพราะว่าเงินหล่นแล้วเชฟตินไม่รับคืนบอกว่าให้บวกคราวหน้าจะ คุณมาดิเลนเพื่อนบ้านกำลังเดินทางจะมานวดตัวคะ่ะเดี๋ยวไปดื่มกาแฟแล้วก็เอาอาหารไปให้เจ้าคินเลก,ก่อนอยืนยืนนั่งรออยู่ระเบียงด้านด้านหลังรอมาดิเลนคะ่ะ อย่าม ja, ัน mm. ท <Ja, ja. S 1> <Ja. S 2> ักสิ่งนี้นี่คือการเรียนไปแล้วค่ะ นวดครั้งหนึ่งแกก็ให้ครั้งละห้าร้อยนะคะหอมก็เลยชั่วโมงให้500รอยโคนนะอันนี้เขาให้เองจ้ะแต่ว่าเธอจะส่งเป็นสวิตนะคะ